เรามาดูอะไรเรามาดูวิธีที่เราจะดึงดูดลูกค้าในฝันของเราเข้ามานะคะ ซึ่งครูจะทำเป็นแบบนี้นะ ซึ่งบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วบางคนจะไม่เคยเห็นหรืออะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรเนาะทวนทวนทวนนะ เรารู้ได้ไงว่าเรารู้สิ่งนั้นแล้ว หรือว่าเรารู้ได้ไงว่าเราแบบเก่งแล้วหรืออะไรเงี้ย ให้ดูจากอะไร ให้ดูจากผลลัพธ์นะคะ เพราะนั้นเนี่ยไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วหรอโอเคไหมนะ มันก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้ สมมุติว่าเรา อันนี้นะ เสร็จแล้วก็มีคนสมมติว่าคนเข้ามาแบบนี้ แล้วทำยังไงให้คนเนี่ย ดึงดูดคนเข้ามานะ ดึงดูดคนเข้ามา อันนี้เป็นแบบกลมๆเหมือนเป็นกรวย โอเคไหมมันเป็นกรวยนะ ทีนี้เนี่ยพอเราดึงดูดคนเข้ามาเนี่ย มันจะต้องมีอะไร มันจะต้องผ่าน 4 ด่านนี้นะคะ ถ้าเราไม่เข้าใจไอ้4ด่านเนี้ยหรือว่าจิตวิทยาตรงนี้เนาะ มันจะทำให้เราทำไม มันจะทำให้เราขายยากนะคะ มันจะทำให้เราโฟกัสผิดนะ อันแรกเนี่ยคือพอเขาเข้ามาแล้วเนี่ย เขาต้องทำไม เขาต้องเริ่มรู้จักเราก่อน นะ พอเขาเริ่มรู้จักเราเสร็จแล้วเขาก็ต้องเริ่มทำไม เริ่มชอบเรา ถ้ารู้จักเราไม่ชอบก็คืออะไร ก็คือเข้ามาแล้วก็หลุดไป โอเคไหมแต่ถ้ารู้จักแล้วเฮ้ยคนนี้เป็นใคร เริ่มทำไม เริ่มชอบนะ หรือเห็นสินค้าเราเริ่มรู้จักแล้วสักพักหนึ่งอ๋อเริ่มชอบใช่ไหมมันก็จะเข้าสู่อะไร มันก็จะเข้าสู่ trust นะคะ ก็คืออะไรก็เริ่มเชื่อใจ พอเชื่อใจเสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการอะไร เข้าสู่กระบวนการซื้อนะคะ ก็คือ buy นะคะ ทีนี้เนี่ยคนทำออนไลน์ส่วนใหญ่เนี่ยโฟกัสไปที่อะไร โฟกัสไปที่ buy เลย โฟกัสไปที่ buy ก็คืออะไร ก็คือพยายามที่จะทำให้เขาเนี่ยเข้ามาซื้อในทันที ไม่ได้เข้ามาซื้อทันที คือขายเลยอะ่ะ คือแบบเปิดเพจมาปุ๊บ นี่คือครีมของฉัน นี่คือโลชั่นของฉัน นี่คือสบู่ของฉัน ก้อนละกี่บาทกี่บาท ก็เขียนไปเข้ามาซื้อฉันสิ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเราเปิดมาปุ๊บอ้าวตาย มาเข้าสู่ process นี้เลย ยากไหม เวลาขายยากไหมนะ ยากเพราะอะไรเขายังไม่รู้จักเราเลยหลังจากนั้นเขาก็ยังไม่อะไรเขายังไม่ได้เริ่มชอบเราเลย แล้วเขาก็ทำไม แล้วเขาก็ยังไม่เชื่อใจเราเลย ถูกต้องป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยไปข้าม process เนาะ พอไปข้าม process เนี่ยมันก็ทำไม มันก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดใจลูกค้าหรือว่าปิดการขายได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ย เดี๋ยวครูไอ้นี่ครูขึ้นรูปให้ดูเนาะ โดยธรรมชาติเนี่ย อ้าว เดี๋ยวครูกดผิดนะ โดยธรรมชาติเนี่ยนี่ลูกค้าจะเป็นแบบนี้ นะ ใครแปลไม่ออกไม่เป็นไรเดี๋ยวครูแปลให้ฟังนะ โดยธรรมชาติลูกค้าเนี่ยมันจะมี 1 2 3 4 5 5 แบบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมองเห็นไหมเรามองเห็นตัวเลขไหมเดี๋ยวครูทำให้มันตัวใหญ่กว่านี้เลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นเนาะ เห็นเห็นก็บอกเห็นก็ได้ไม่เห็นหรือแบบตัวเล็กก็บอกอันนี้ก็ได้นะโอเค เนี่ยถ้าสมมติว่าเราดูอย่างนี้นะ มันจะมีอยู่เสมอ 3%ที่อะไรที่พร้อมซื้อ ตอนนี้เลย ฟังดีๆนะมันจะมี 3% นะที่พร้อมซื้อตอนนี้เลยแล้วมันจะมี 6% เนี่ยประมาณ 6% เนี่ยหรือ 7% ขอเลข7ดีกว่าเพราะว่าถ้ารวมกันแล้วมันก็จะได้อะไรอ่ะมันก็จะได้เป็น 100% พอดีเนาะแต่เขาอาจจะเว้น 1% เอาไว้แบบ 1% แบบความน่าจะเป็นแบบอย่างอื่นๆเหตุผลอื่นๆอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะไม่ต้องไปเปลี่ยนเขาก็ได้อ่ะ 6% ก็ 6% นะ 6% คืออะไรคือเปิดใจใช่ไหม open to it เปิดใจก็คือแบบก็ซื้อได้นะอยากได้นะอาจจะต้องมีตัวกระตุ้นตัวเร่งนิดนึงเช่นสมมุติว่าอย่างสบู่มาดามเฮงเนี่ยสมมุติว่ามาดามเฮงมาขายสบู่ให้ครูติน่า ตอนแรกครูติน่าก็แบบก็ยังไม่ได้ไม่คือไม่ได้ต่อต้านอะไรถามว่าเปิดใจซื้อไหมเปิดใจเพื่อนแนะนำมาแล้วหรืออะไรเงี้ยเปิดใจซื้อไหมเปิดใจมาดามเฮงอาจจะจัดโปรโมชั่นสักเล็กน้อยโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่หรืออะไรเงี้ยแค่นั้นนะครูก็ซื้อแหละนะคะแต่ถ้าพร้อมซื้อเลยคืออะไรคือพร้อมซื้อตอนเนี้ยอยากได้อะไรตอนเนี้ยไปซื้อเลยจบคือสมมติว่าเราหิวอะเราก็ไปที่ร้านอาหารแล้วเราก็ซื้อเลยจบมันไม่ต้องเกิดการโน้มน้าวอะไรใดทั้งสิ้นมันจะมีอยู่เสมอ 3% โอเคไหมมันจะมีอยู่เสมอ 3% นะคะ 30% อาจจะอะไรอาจจะไม่ได้นึกถึงเรื่องนั้นเลยเช่นครูกำลังหาสบู่ที่มันช่วยไอ้นี่เนาะช่วยหลังครูเนาะเพราะครูอะไปใช้สบู่อันนึงอะแล้วครูแบบครูลองไงว่าเอ้ยสบู่อันนี้น่าใช้ดีหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอครูไปใช้อะแล้วทำไมแล้วมันแพ้แล้วสบู่เราหลังเป็นสิวอะแล้วครูก็แบบ เศร้า จะร้องไห้ มันจะหน้าร้อนแล้ว get ว่าหน้าร้อนเราก็ต้องแบบไปว่ายน้ำก็ใส่บิกินี่หรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าแล้วถ้าหลังเราเป็นสิวเราก็ใส่บิกินี่ไม่ได้ปะ เวอร์เศร้าไปนู่นเศร้าไปนู่นแต่หลังก็เป็นสิวอะเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกอะครูอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรนะไม่ได้หามาแล้วไม่ได้หา solution ใช่ไหมไม่ได้หาผลลัพธ์อะไรเงี้ยก็ต้องอะไรก็ต้องมีการให้ความรู้ครูหน่อยนิดนึงว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าหลังคุณเป็นสิวนะคุณมันอาจจะเป็นเพราะว่าสบู่นั้นนะมันมีสารนู่นนั่นนี่แล้วคุณแพ้แต่ว่าถ้าคุณใช้สบู่อันนี้ลองดูสิมันจะแก้ได้อะไรอย่างนี้ get ว่าซึ่งตอนแรกอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลย get ไหม get ไหม get ไหมเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คืออะไรอันนี้ก็คือต้อง ยังไม่รู้ ถึง อะไรสาเหตุ เดี๋ยวไว้นึงนะครูเขียนงี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า มีปัญหา นะแต่ ยังไม่รู้ทางแก้ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะแต่ถ้าไอ้ 30% ข้างล่างเนี่ยคืออะไรคือไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาเลย get ไหม get ไหมส่วนไอ้ 30% ข้างล่างสุดนี่คืออะไรคือไม่ต้องไปไอ้นี่เลยไม่ต้องไปสนใจเลยอะข้างล่างสุดเนี่ย ยังไงไงก็ไม่ซื้อของเรายังไงไงก็ไม่ซื้อของเรายกตัวอย่างเช่นมีคนมาขายครีมโกนหนวดให้ครูติน่าครูติน่าไม่มีหนวดอะครูติน่าก็ไม่ซื้ออยู่แล้วเนี่ยคือเป็นคนกลุ่มเนี้ยหรือคนที่ พยายามจะขายอะไรดีขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่นะครูติน่าเป็นคนไม่ดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมเพราะนั้นก็ขายไม่ได้เพราะนั้นขายครูติน่าก็ขายไม่ได้มันก็จะเป็น 30% นี้เนาะทีนี้เนี่ยเวลาที่เราไปดูอันเนี้ยที่ครูบอกเนี่ยคนที่โฟกัสผิดเนี่ยพวกที่ขายของออนไลน์แล้วโฟกัสผิดเนี่ยไปโฟกัสที่ให้คนมาซื้อเลยอะถามว่าเขากำลัง target คนกลุ่มไหนระหว่างคนกลุ่ม 3% หรือว่ากลุ่มคน 6% หรือว่า 30-30% ตรงนี้ นะคะเวลาที่เราอยู่ดีก็จู่โจมปุ๊บขายเลยเนี่ยคืออะไรคือเราไปโฟกัสที่คน 3% ซึ่งมีน้อยมากพอเราไปโฟกัสแค่คน 3% น่ะยอดขายที่เราควรจะได้อะจากอันเนี้ย 66% น่ะก็ทำไมก็หายไปหมดเลยนะโอเคไหมหายหมดเลยนะจริงๆคุณนับเป็นในนี้ด้วย 60% ด้วยเพราะว่าถ้าใครจัดโปรจัดโปรจัดโปรเนี่ยมันคืออะไรมันคืออี 6% เวลาที่เราจัดโปรเนี่ยมันคืออี 6% แล้วอี 60% น่ะเฮ้ยที่มันหายไปอ่ะไม่เสียดายหรอจริงๆเราสามารถที่จะสามารถที่จะ target คนกลุ่มนี้ได้กลุ่มอะไรอะกลุ่ม 60% เนี่ยแต่เราไม่รู้วิธีที่อะไรวิธีที่จะเข้าถึงเขานะคะเพราะนั้นเงินที่หายไปเนี่ยหายไปจากตรงนี้แหละหายไปจากตรงนี้เนี่ยโอเคไหมเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงวะให้เราเนี่ยได้ทำไม ปิดการขายคนกลุ่ม 60% ได้เนาะเพราะถ้าเราขายแบบอยู่ดีก็พุ่งไปปุ๊บขาย ขายเลยหรืออะไรเงี้ย shot feel มาก shot feel มากใช่ไหมเหมือนเราไปเข้าสังคมกับใครสักที่หนึ่งว่าเราไปงานแต่งงานเนี่ย มีคนที่เราไม่รู้จักแล้วเราก็พุ่งไปเลยถามว่าซื้อสบู่ไหมคะ <laughs> ซื้อสนใจซื้อครีมบำรุงไหมคะหรืออะไรอย่างงี้ถ้าเขาเป็นคนที่แบบโอ้ฉันอยากได้สบู่นะตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยอ่ะโอเคไหนลองดูสิเอามาอะไรเงี้ยขายได้ถูกต้องป่ะแต่ถ้าสมมุติว่าอะไรอ่ะเขาแต่คนส่วนใหญ่ทำไมเฮ้ยอะไรอ่ะมาทำอะไรพูดอะไร อะไรอย่างงี้เขาก็มีการ์ดเขาก็ตั้งกำแพงกับเราอ่ะไปต่อนะคะครูก็จะบอกอะไรครูก็จะบอก การทำออนไลน์นะแบบเก่ากับแบบใหม่นะเวลาที่เราปิดการขายเนี่ยมันก็จะมีการทำออนไลน์แบบเก่า ใช่ไหมที่เขาทำอยู่ นะ แล้วก็จะมีอะไรแล้วก็จะมีแบบใหม่ นะ ทีนี้เนี่ยแบบเก่าเนี่ยคือมันเป็นยังไงรู้ไหมถ้าเราทำออนไลน์แบบเก่าเนี่ยก็คือเราก็ปิดการขาย ผ่านคลิป นะคะซึ่งเราก็ต้องทำไมเราก็ต้องออกกล้องไงใช่ไหมเราก็ต้องทำคอนเทนต์ นะแล้วก็อะไรเราก็ต้องสร้างตัวตนนะคะซึ่งแต่ก่อนนะครูจะบอกเลยว่าแต่ก่อนนะ work มากเพราะครูเข้ามาทำออนไลน์ตั้งแต่ปีอะไรอะปี 2017 อะไรเงี้ยโอ้ก็นานเนาะ แต่ก่อน work มากครูสามารถทำคลิปแล้วครูก็ขายคอร์สมันในคลิปเลยครูทำคลิปเนี่ยคลิปนึงประมาณแบบ 7-8 นาทีหรืออะไรเงี้ยแล้วครูก็ขายของขายอะไรเงี้ยครูก็ขายในคลิปเลยนะมันสามารถที่จะทำได้แล้วทำได้ดีมากๆเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนยังเข้ามาทำไม่ได้เยอะเหมือนครูเป็น choice เดียวอะเหมือนครูเป็นแบบ the only one อะมันก็ต้องมาซื้อกับครูอะ เก็ตว่าคือตอนนั้นคนยังไม่ค่อยมาทำออนไลน์ไงแต่ว่าพอตอนเนี้ยคนเข้ามาทำเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ทำไมมันก็ยากขึ้นใช่ไหมคนก็ไม่ได้อะไรไม่ได้มีแค่ตัวเลือกเดียวอีกต่อไปแล้วแล้วก็ทำไมแล้วก็สิ่งเนี้ยมันจะต้องทำไมมันต้องออกกล้องนะเพราะอย่างที่บอกเนี่ยกลุ่มเนี้ยมาเนี่ยคือเราทำไมเราไม่เน้นออกกล้องแต่ถ้าอยากออกก็ออกได้แต่ว่าก็อยากให้รู้ว่ามันก็จะเริ่มยากกว่าเดิมแหละนะคะหรือบางคนก็ทำไมก็ปิดการขายนะผ่านไลฟ์ นะซึ่งปิดการขายผ่านไลฟ์นะทำไมลายมือเราเป็นแบบนี้นะเอาใหม่ปิดการขายผ่านไลฟ์นะ ก็เหมือนเดิมอยู่ดีก็คืออะไรก็คือต้องออกกล้องถูกต้องป่ะก็ต้องทำคอนเทนต์ก็ต้องพูดนู่นนั่นนี่หรืออะไรเงี้ยแล้วก็อะไรแล้วก็เวลาที่เราปิดการขายผ่านไลฟ์เนี่ยเอาจริงๆนะเราไม่รู้ว่าคนส่วนใหญ่ที่ดูเนี่ย ใหญ่นะ ต้องการอะไร นะหรือเราไม่รู้ว่าอะไรหรือเราไม่รู้ว่า objection ของเขาหรือว่าข้อโต้แย้งของเขาอะ ข้อโต้แย้งคืออะไร โอเคป่ะเพราะนั้นเนี่ยการปิดการขายผ่านไลฟ์เนี่ยมันเป็นอีก skill หนึ่งเลยนะมันเป็นอีกทักษะหนึ่งเลยนะเราจะต้องรู้ว่าคนหมู่มากที่เข้ามาดูเราอย่างตอนเนี้ยเข้ามาดูครูเนี่ยต้องการอะไรวะแล้วก็อะไรแล้วเขาก็จะมีข้อโต้แย้งอะไรหรืออะไรเงี้ยมันก็จะใช้อะไรมันก็จะใช้ทักษะอีกอันนึงเนาะรวมถึงอะไรรวมถึงพลังในการไลฟ์ในนี้ใครเคยไลฟ์ฟังพิมพ์มาว่าเคยได้นะถ้าเราเคยไลฟ์เราจะรู้มากเลยว่าเราจะรู้ดีเลยว่าการไลฟ์ใช้พลังเยอะมากเพราะนอกจากอะไรนอกจากเราจะต้องโฟกัสในสิ่งที่เราพูดนอกจากเราจะต้อง present นำเสนอให้คนสามารถที่จะดูต่อได้เรื่อยๆไม่เบื่อหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องโฟกัสที่อะไรอาจต้องโฟกัสที่ระบบหลังบ้านด้วยหรืออะไรอย่างนี้ดูน้องแอดมินดูหน้าจออย่างตอนนี้ครูก็เปิดโปรแกรมครูก็เปิดหน้าจอแล้วครูก็ต้องดูแล้วครูก็ต้อง engage แล้วครูก็ต้องอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่ามันไม่ใช่แค่แบบนั่งแล้วก็พูดพูดพูดครูก็ต้องดูต้องนั่งอ่านคอมเมนต์ดู feedback น้องแอดมินไปด้วยหรืออะไรประมาณเนี้ยเห็นไหมเยอะนะคะเยอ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 ะเพราะนั้นเนี่ยถามว่าทำได้ได้ไหมได้แต่ว่าอยู่ใน อย่างที่ครูบอกต่อไปตอนแรกใช่ไหมว่ามันคือเฟส2อะเนาะเฟสของการต่อยอดเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากที่จะขายออนไลน์ นะ แบบใหม่ ใช่ไหม โดยที่ทำไมไม่ต้องออกกล้อง นะ แล้วก็อะไรแล้วก็ไม่ต้องยิง ad ด้วย นะ มันคืออะไรมันคือการลงทะเบียน มันคือการใช้วิธีการอะไรมันคือการใช้วิธีการลงทะเบียนนะซึ่งการลงทะเบียนเนี่ยง่ายๆเลยถ้าสมมติว่าเราขายผ่านออนไลน์เนาะเราก็ทำไมเราก็นัดโทรอันนี้คือรูปโทรศัพท์นะ <laughs> เหมือนถั่วเลย ง่ายๆเลยคือทำไม phone call โอเคไหมนัดโทรเพราะว่าอะไรถ้าเรานัดโทรแล้วเราสามารถที่จะรู้สิ่งเหล่านี้ได้ฟังดีๆนะถ้าเรานัดโทรนะเวลาที่เราโทรคุย1ต่อ1นะมันจะทำให้เรารู้สิ่งเหล่านี้ได้คืออะไร1เราได้ทำความรู้จักเขาแหละ2เรารู้แล้วว่าเขาชอบอะไรแหละ3เราสามารถที่จะทำให้เขาเชื่อใจได้เสร็จแล้วทำไมเสร็จแล้วมาปิดการขาย ฟังดีๆนะการที่เราได้โทรนะการที่เราได้โทรนะการที่เราได้โทรได้ลงทะเบียนเนี่ยมันทำให้เราทำไมมันทำให้ลูกค้ารู้จักเราชอบเราเชื่อใจเราแล้วก็ทำไมเราก็ซื้อของกับเราเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเทียบนะบางคนคิดว่าโอ้ยนักลงทะเบียนเป็น skill ที่ใหม่มากหรืออะไรเงี้ยเอาจริงๆนะมันเป็น skill มันใหม่ก็จริงแต่ว่ามันคล้ายๆกับอะไรมันคล้ายๆกับการขายออฟไลน์ถ้าเราดูดีๆเวลาขายออฟไลน์อ่ะสมมติว่าแต่ก่อนนะเวลาที่เราจะไปซื้ออะไรสมมติว่าเราจะไปซื้อ ชุดนักเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ให้ลูกหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะรู้ว่ามันก็จะมีร้านอยู่แถวๆเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ถูกต้องไหมเราก็เดินเข้าไปตอนแรกเราไม่รู้จักแม่ค้าเลยพอเราเดินเข้าไปเราคุยกับแม่ค้าแม่ค้าทำไมทำความรู้จักเราแหละ วันนี้มากับใครลูกชื่อน้องอะไรลูกอายุเท่าไหร่คะอ๋อเรียนโรงเรียนไหนอยากได้ชุดแบบไหนเสื้อแบบไหนเขาก็จะแนะนำว่าอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ปักชื่อด้วยเลยไหมอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมแล้วถ้าสมมติว่าเรารู้จักแม่ค้าแล้วเราชอบแม่ค้าเราก็ซื้อถูกป่ะเราชอบแม่ค้าเสร็จแล้วแม่ค้าก็ต้องมีการ present เพื่ออะไรเพื่อให้ลูกค้าเชื่อใจหรืออะไรเงี้ย สุดท้ายเขาก็ทำไมเขาก็มาซื้อเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทะเบียนเนี่ยการขายโดยการลงทะเบียนเนี่ยมันทำให้เราไม่ต้องออกกล้องไม่ต้องยิง ad เพราะอะไรเพราะว่าเราได้ทำไอ้ process นั้นไอ้กรวยนั้นที่ครูบอกอะผ่านอะไรผ่านการพูดคุยแล้ว นะคะทีนี้เราอยากรู้ขั้นตอนไหมว่าเอ้ยถ้าเราจะลงทะเบียนลูกค้าเดี๋ยวนี้ครูบอกขั้นตอนแบบสรุปย่อๆนะขั้นตอนแรกเลยนะขั้นตอนที่หนึ่งคืออะไรคือเกริ่นก่อน โอเคไหมเกริ่นหรือว่าเนี่ยง่ายๆคือแนะนำตัว โอเคไหมซึ่งแนะนำตัวเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบสวัสดีค่ะติน่านะคะวันนี้จะมาปิดการขายคุณ ABC ค่ะ <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นนะแล้วก็แนะนำตัวเราเป็นใครง่ายๆเลยอ๋อสวัสดีค่ะชื่ออะไรนะคะคุณลูกค้าชื่ออะไรคะหรืออะไรประมาณนี้นะให้อะไรให้เกริ่นก่อนนะไม่ใช่เปิดมาปุ๊บพี่สนใจสิ่งนี้ไหมคะเหมือนแบบพวกเซลล์อะคุณรำคาญมากบางทีคุณเดินผ่านเนี่ย สอบถามได้นะคะสอบถามได้นะคะสอบถามได้นะคะคุณก็เดินเข้าไปถามเลยห้องน้ำอยู่ไหนคะ <laughs> เวลาแบบแกล้งเวลาแกล้งเซลล์เวลาแกล้งเซลล์นะอะไรอย่างงี้ก็เขาบอกสอบถามได้นะคะก็ไม่รู้อ่ะ เดินหรือวิธีเราลองไงเขาถามสอบถามได้นะคะน้องชื่ออะไรคะน้องอายุเท่าไหร่อ่ะน้องทำงานนี้มานานหรือยังอ๋อรอไม่มีอะไรหรอกโอเคไปแล้วนะบ๊ายบายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอะอะสอบถามได้นะคะสอบถามได้นะคะตลอดไม่ได้มีอะไรจะถามนะเพราะฉะนั้นเกริ่นก่อนนะแนะนำตัวไหม เราทำยังไงก็ได้ให้เขาเนี่ยโทรคุยกับเรานะซึ่งวิธีการทำให้เขาโทรคุยกับเราง่ายก็ให้คำปรึกษาแล้วก็บอกไปให้คำปรึกษาให้คำแนะนำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเสร็จแล้วเราทำไมปิดการขายนะอันแรกคืออะไรอันแรกคือเกริ่นอันที่สองคืออะไรคือเรียกว่า fact finding นะคะคืออะไรหาความต้องการของเขา นะคะก็คือเขาต้องการอะไร ง่ายๆก็คือถามว่าเขามีปัญหาอะไร เช่นสมมติว่าครูจะซื้อสบู่มาดามเฮง <laughs> มาดามเฮงแล้วนะ สมมติว่าเขาโทรคุยกับครูใช่ไหมครูก็จะบอกอ๋อตอนจริงๆก็เคยใช้สบู่อันนี้มาค่ะแล้วทีเนี้ยมันแพ้แล้วทีเนี้ยก็คือมีปัญหาว่า หลังเป็นสิวหรืออะไรก็แล้วแต่เงี้ยแล้วก็อยากที่จะหาทางแก้แล้วก็อยากแก้ให้ทัน summer เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวเดี๋ยวจะใส่ชุดว่ายน้ำเดี๋ยวมันไม่สวยถ้าสมมติว่ามีสบู่ที่ช่วยลดรอยด่างดำได้ก็จะดีมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ถามว่าเขาต้องการอะไร3เสร็จแล้วเราทำไมเสร็จแล้วเราบอกราคาใช่ไหมเราก็บอก present สินค้าของเราเนี่ยหรือจะเรียกว่าเป็นการนี่ก็ได้เป็น presentation ก็ได้เนาะ เราก็บอกเสนอนำเสนอสินค้าของเรารวมถึงอะไรรวมถึงบอกราคาไปด้วยว่าโอเคมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะราคาเท่านี้นะ5คืออะไร5คือตอบข้อโต้แย้งที่เขาอาจจะมี นะข้อโต้แย้งก็เช่นสมมติเราบอกไปว่าสบู่เราก้อนละ300ค่ะโอ้ลูกค้าตกใจอุ้ยสบู่ก้อนละ300อุ้ยโอ้ my god <laughs> สมมุติแต่ครูก็ไม่รู้ว่ามาดามเฮงมันเท่าไหร่นะแต่สมมติว่าก้อนละ300ใช่ไหมมันก็แพงใช่ไหม ลูกค้าจะบอกอุ้ยแพงนะคะอ๋อใช้แล้วมีการันตีไหม ใช้แล้วได้ผลจริงๆไหมหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องรู้วิธีการตอบไงเช่นเราจะส่งรีวิวให้เขาอ๋อนี่ค่ะมีคนคนนั้นค่ะคุณคนนี้ค่ะใช้แล้วได้ผลแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้นะคะหรือเรามีการันตีกี่วันกี่วันหรืออะไรเงี้ยก็บอกไปหรือถ้าสมมติว่าเขาถามว่าทำไมมันแพงจริงเราก็บอกว่าอ๋อสินค้าเราคุณภาพหรืออะไรเงี้ยพี่อยากได้ถูกๆพี่ก็เป็นสิวอะค่ะพี่อยากได้สบู่ถูกๆพี่ก็ซื้อแล้วเป็นสิวอะไรเงี้ยแต่สบู่ที่ครูซื้อมามันก็ไม่ถูกนะครูบอกเลยนะแต่ไม่รู้ว่าครูแพ้นะ ประมาณนี้ใช่ไหมขั้นตอนที่5คืออะไรขั้นตอนที่5ก็คือปิดการขายจบนะซึ่งการลงทะเบียนเนี่ย ถามว่ามันดีกว่าไอการไลฟ์หรือการทำคลิปยังไงคือไอการลงทะเบียนนะขั้นตอนทั้ง5อันเนี่ย ถามจริงๆว่าเราสามารถทำผ่านไลฟ์ได้หรือเปล่า ใช่ไหม ไอขั้นตอนทั้ง5เนี้ยเราทำไมเราทำผ่านไลฟ์ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าสมมติว่าครูถามเราตอนเนี้ยว่าเรามีปัญหาอะไร เรา ต้องการอะไร เราครูหรือว่านั่งตอบข้อโต้แย้งหรืออะไรเงี้ยทำได้ไหมไม่ได้ เพราะว่าอะไรมันมีหลายคน เข้าใจไหมเราไม่สามารถที่จะมาทำไมอะที่จะมานั่งทำหรือว่านั่งถามหรือผ่านไลฟ์หรืออะไรอย่างนี้ได้ ถ้าเราจะไลฟ์เนี่ยคืออะไร คือเราต้องรู้ทุกอย่างเนี้ยหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราไลฟ์เนี่ยจริงๆเนี่ยมันจับแค่ลูกค้ากลุ่มนี้ด้วยเวลาที่เรานั่งทำไลฟ์หรือว่านั่งทำคลิปเนี่ยมันจับแค่ลูกค้ากลุ่มนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้นี่ไงเราไม่ได้ไปรู้ปัญหาลึกซึ้งไงของคนที่ทำไมของคนที่เขามีปัญหาอยู่ต้องการสินค้าเราหรือเขาอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมว่าเขาต้องมีสินค้าเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของการที่เราทำนักลงทะเบียนหรือมีทักษะการลงทะเบียนเนี่ยคืออะไรคือเราไม่จำเป็นต้องออกกล้องใช่ไหมรวมถึงเราได้รู้เราได้ทำทุกอย่างสิ่งทุกอย่างเนี่ยขั้นตอนเนี้ยผ่านอะไรผ่านการโทรแค่สายเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็บางคนอาจจะคิดว่าเอ้าแล้วแบบยังไงอะ ไม่กล้าโทรไม่อยากโทรหรืออะไรเงี้ยทำยังไงดีอ่ะบางคนอาจจะไม่ได้อยากโทรไม่กล้าโทรหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครูบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าเราไม่อยากโทรหรือไม่กล้าโทรอีก option หนึ่งอีกตัวเลือกหนึ่งก็คืออะไรก็คือเราก็ไปออกกล้องไงเราก็ไปออกกล้องไงแล้วก็ไปทำคอนเทนต์แล้วก็ไปยิง ad หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้มันก็ทำไมมันก็แล้วแต่เราแต่ว่าอย่างที่ครูก็บอกไปแล้วเนาะว่าถ้าสมมติว่าเราสร้างตัวตนแล้วเราทำไมแล้วเราขายไม่เป็นสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาทักษะเดิมเพราะว่าต่อให้เราจะไปสร้างตัวตนไปทำคลิปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องมีทักษะนี้ไหมทักษะการลงทะเบียนใช่ถูกต้องเลยมันใช้ทักษะเดียวกันนะคะมันใช้ทักษะเดียวกันอาจจะมีปรับบ้าง adapt นิดนึงหรืออะไรเงี้ยให้มันเข้ากับการปิดการขายแบบออกหน้ากล้องหรืออะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าอะไรแต่ว่าเหมือนเดิมถ้าสมมติว่าพื้นฐานเราไม่ดีมันเหมือนอะไรเราเหมือน สร้างบ้านบนผืนทรายนะคะเพราะฉะนั้นประมาณนี้ถ้าสมมุติว่าใครนะคะอยากที่จะไปต่อนะคะอยากที่จะทำไมอยากที่จะเรียนต่อกับครูเนาะในอะไรในทักษะการลงทะเบียนนะคะก็ครูก็มีใช่ไหมคอร์สที่ครูบอกไปแล้วนะคะเมื่อวันนั้นเมื่อวันไหนวะ เมื่อ2วันที่แล้วนะถ้าครูจำไม่ผิดนะคะก็คือคอร์สอะไรก็คือคอร์ส ขายดีไม่ต้องสร้างตัวตนนะคะซึ่งคอร์สขายดีไม่ต้องสร้างตัวตนนี้นะคะครูก็จะมาบอกอย่างละเอียดเลยเนาะถึงอะไรถึงทักษะการลงทะเบียนนะคะว่าเอ้ยเราจะสามารถลงทะเบียนลูกค้าได้ยังไงนะบอกเป็น step บอกเป็นขั้นตอนเลยนะคะรวมถึงมีอะไรมีโครงสร้างของสคริปต์ให้ด้วยนะเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็น5ขั้นตอนแล้วใช่ไหมเราก็น่าจะอยากรู้แล้วว่าอ๋อโอเค5ขั้นตอนนั้นนะแบบละเอียดเป็นยังไงแบบที่เหมาะกับสินค้าของเราเนี่ยเป็นยังไงถ้าสมมติว่าเราได้มาลงคอร์สนี้นะคะเราก็จะได้โอกาสนะที่ครูติน่าเนี่ยจะทำไมจะดูสคริปต์ของเราให้เราด้วยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าครูไม่สามารถที่จะให้สคริปต์เราแบบสคริปต์เดียวเสร็จแล้วมันก็ทำไมเราไปใช้ได้หมดเลยทุกอย่างเลยหรืออะไรเงี้ยจริงๆมันก็ต้องอะไรมันก็ต้องมีวิธีการใช้ด้วยรวมถึงสินค้าของเราแต่ละแบบแต่ละอย่างเนี่ยก็ทำไมมันก็ปิดการขายแตกต่างกันมันไม่ใช่แบบว่า one size fit all คือแบบว่าสคริปต์เดียวไปใช้ได้ทุกอย่างเลยหรืออะไรเงี้ยแต่ครูมีโครงให้เนาะแล้วเราก็ไปทำมาแล้วเราสามารถที่จะไหมได้ feedback จากครูได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ย Money Machine นะขายดีไม่ต้องสร้างตัวตนนะ อย่างที่ครูบอกเราจะมีสินค้าดีขนาดไหนเราก็ขายไม่ได้ถ้าทำไมถ้าเราไม่รู้ว่าเราต้องขายยังไงนะการขายเนี่ยคือด่านแรกของการสร้างรายได้เป็นกระแสเงินสดให้กับธุรกิจแล้วก็อะไรแล้วก็มันเป็นยุคใหม่ของการขายออนไลน์ขายแบบไม่ขายขายตาม process นั้นนะแต่ในเวลาที่รวดเร็วที่สุดเพราะอย่างที่ครูบอกที่เขาต้องรู้จักเราชอบเราเชื่อใจเราหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าเราทำคอนเทนต์นานๆไหมกว่าเขาจะมานั่งดูเองกว่าเขาจะมานั่งทำความรู้จักเรากว่าเขาจะชอบเรากว่าเขาจะเชื่อใจเราหรืออะไรเงี้ยนานไหมนานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเรา อยู่ในสถานะที่แบบเราไม่ได้ต้องการ money now คือ money later ก็ได้หรืออะไรเงี้ยก็ทำสิ่งนั้นไปด้วยก็ได้นะคะแต่สิ่งเนี้ยมันจะช่วยอะไรการลงทะเบียนเนี่ยช่วยเร่งยอดขายช่วยเพิ่มยอดขายให้เราได้เร็วถ้าเรารู้ทักษะนี้นะถ้าเรารู้วิธีการที่จะทำนะนำไปต่อยอดได้ทุกสาขาอาชีพนะสำหรับใครที่อาจจะไม่มีธุรกิจนะคะหรือว่าเรายังไม่ได้เริ่มทำออนไลน์หรือว่าเรายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆเนี่ย ครูอยากตีมือมากครูพูดหลายรอบแล้วเวลาคนที่เข้ามาแล้วบอกว่าไม่มีของขายเรียนได้ไหมคะ ถ้าครูตอบเองปกติน้องแอดมินก็จะตอบก็จะมีคำสวยๆของเขานะแต่ถ้าครูตอบเองครูจะตอบว่าอะไรใช่แกควรมาเรียนแกควรมาเรียน <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปหาของมาแล้วเราขายไม่ได้คืออะไรคือเราเจ๊งว่าเราต้องขายให้เป็นก่อนโอเคว่าขายให้เป็นก่อนพูดด้วยอะไรพูดด้วยความหวังดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขายดีไม่ต้องสร้างตัวตนนะคอร์สนี้นะเนื้อหากว่า10ชั่วโมงนะคะ ราคา 25,000 นะลดเหลือ 9,900 บาทเท่านั้นถ้าใครสมัครมาภายในเที่ยงคืนวันนี้นะคะแล้วก็ จะได้ไอ้นี่ไปด้วยนะโบนัสอันนี้ไปด้วยนะคะสูตรขายสูตรลับขายออนไลน์หาลูกค้าใหม่ไม่รู้จบนะคะสำหรับใครที่ทำออนไลน์แล้วบอกว่าอยากที่จะเพิ่มฐานลูกค้าด้วยเนาะครูก็จะสอนในเรื่องนี้ด้วยนะคะก็เป็นโบนัสแถมไปให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจนะคะก็ทักมาที่ ไลน์ @krutina โอเคไหม เราทักมาที่ @ไลน์ ครูทีน่าแล้วก็ สำหรับวันนี้นะถ้าใครอยากที่จะ ยังไงอะติดตามแล้วก็ดูต่อนะครูไม่รู้ว่าครูจะมี EP 4ออกมาหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากที่จะติดตามเราอยากที่จะดูต่ออยากที่จะได้ความรู้ดีๆจากครูนะคะก็สามารถที่จะแอดไลน์ครูติน่ามาไว้เนาะแล้วก็พิมพ์ว่าแล้วก็พิมพ์บอกแอดมินว่าติดตามก็ได้โอเคไหมทักไลน์ครูติน่าไว้นะคะแล้วก็พิมพ์บอกแอดมินว่าติดตามก็ได้แล้วเดี๋ยวครูก็จะเอาเนื้อหาดีๆแบบนี้เนื้อหาแบบเนื้อหาลับๆนะเราอยู่กันแค่นี้นี่คือเนื้อหาลับ <laughs> เอามาสอนเราอีกโอเคไหม ก็แอดไลน์มาแล้วพิมพ์ว่าติดตามก็ได้โอเคว่าแอดไลน์มาแล้วก็พิมพ์ว่าติดตามก็ได้หรือถ้าใครพร้อมอยากจะเรียนอยากจะลุยไปด้วยกันกับครูนะคะกับทักษะการลงทะเบียนนี้นะคะอย่างที่ครูบอกอะถ้าเราจะกลับไปทำอีแบบพีระมิดที่ครูบอกว่าเขาต้องเข้ามาแล้วรู้จัก เชื่อใจเราชอบเราหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่จากการทำคอนเทนต์เนี่ยใช้เวลาช่วงหนึ่งพักหนึ่งเลยแต่ถ้าเราสามารถที่จะปิดการขายได้เนี่ย ใช้เวลาทำไมไม่กี่นาทีเท่านั้นใช่ไหมไม่ถึงชั่วโมงใช่ไหมสามารถที่จะเพิ่มยอดขายให้เราได้แล้วหรือถ้าสมมติว่าเราเป็นนักธุรกิจใช่ไหมเรามีทีมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทีมของเราควรรู้ทักษะนี้แต่ก่อนที่ทีมของเราจะรู้ทักษะนี้ทำไมเราก็ต้องรู้ทักษะนี้ก่อน นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ครูก็มีเท่านี้ก็หวังว่าเราจะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วก็ ถ้าใครสนใจอยากที่จะไปต่อกับครูนะคะก็ทักมาที่ ไลน์ @krutina นะคะสำหรับวันนี้ครูก็มีเท่านี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ